ดื่มน้ำให้เป็นยา ห้า เคล็ดลับตามหลักอายุรเวท จงให้อาหารเป็นยาและยาเป็นอาหาร ตามตำราของศาสตร์อายุรเวทในฟากอารยธรรมตะวันออก แนวคิดหลักของอายุรเวทเชื่อว่า ในร่างกายมนุษย์ทุกคนถูกหล่อเลี้ยงและดำเนินไปด้วยสมดุลของธาตุทั้งห้า ซึ่งผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรง ห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บ ก็คือคนที่รักษาสมดุลของธาตุต่างๆ ให้อยู่ในสภาวะปกติได้ จากการเลือกรับประทานอาหารให้เหมาะสมกับสภาวะธาตุของตนเอง และหนึ่งในอาหารที่มนุษย์ทุกคนขาดไม่ได้ ไม่ว่าจะมีสภาวะธาตุแตกต่างกันแค่ไหนก็คือน้ำค่ะ ซึ่งตามหลักอายุรเวทแล้ว เพียงแค่การดื่มน้ำที่ถูกวิธี ก็สามารถเปลี่ยนของเหลวธรรมดาสามัญชนิดนี้ ให้เป็นยาดีต่อร่างกายได้ด้วยล่ะค่ะ หนึ่ง ดื่มน้ำทันทีที่ตื่น ดื่มน้ำอุณหภูมิห้องในช่วงท้องว่าง ในตอนเช้าอย่างน้อย หนึ่งถึงสี่ แก้ว แบบค่อยๆจิบค่ะ จะช่วยป้องกันอาการเจ็บคอ โรคไขข้อ โรคหอบหืดหลอดลม ลดอาการท้องผูก เพราะน้ำจะช่วยกระตุ้นระบบทางเดินอาหาร ทำให้การขับถ่ายคล่องและเป็นปกติ ซึ่งจำเป็นต่อการกำจัดสารพิษในร่างกาย สอง ดื่มน้ำในท่านั่ง อายุรเวชศาสตร์ แนะนำว่าไม่ควรยืนดื่มน้ำ เพราะจะทำให้เกิดอาการปวดเข่าและข้อต่อได้ เนื่องจากน้ำหนักของร่างกายลงไปอยู่ที่เท้า อีกทั้งการนั่งดื่มน้ำจะช่วยให้ดูดซึมได้ดีกว่านั่นเองค่ะ สาม จิบน้ำทีละน้อย จิบน้ำทีละน้อยแต่บ่อยครั้ง ดีกว่าการดื่มน้ำทีละมากๆในครั้งเดียว เพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการน้ำของร่างกาย และช่วยเพิ่มพลังทางเดินอาหาร และการดื่มน้ำครั้งละมากๆนั้น จะทำให้ไตทำงานหนัก เพราะต้องกรองน้ำส่วนเกินออกจากเลือด สี่ ไม่ดื่มน้ำก่อนกินอาหาร หลีกเลี่ยงการดื่มน้ำก่อนรับประทานอาหารอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง เพราะจะทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ไม่เต็มที่ และเกิดการอ่อนเพลีย ห้า ไม่ดื่มน้ำมากเกินไปทันทีหลังอาหารค่ะ เพราะการดื่มน้ำทันทีในปริมาณมากหลังอาหารเป็นการขัดขวางการดูดซึมของสารอาหารในระหว่างกระบวนการย่อยอาหารและการดูดซึม การดื่มน้ำให้เป็นยาตามหลักอายุรเวทนั้นไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมคะ จากแค่น้ำที่เคยสร้างความสดชื่นให้ร่างกาย ก็จะมีคุณค่าเพิ่มขึ้น จนสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงเลยล่ะค่ะ ติดตามเอินเวย์การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยให้คุณมีสุขภาพที่สมดุลแข็งแรงได้ทุกวันค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า